สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอ้อยจะมาสอนการเย็บผ้าถุงแบบนี้นะคะผ้าถุงป้ายเปิดนะคะ ป้ายเปิดตลอดเลยค่ะ แล้วก็มีเชือกผูกแบบนี้นะ มีเชือกผูกหัวท้ายค่ะ ตรงเอวนะคะ เอาไว้นุ่งพัน ไว้นุ่งพันได้ค่ะเนี่ย คือไม่ว่าคุณจะเอว40หรือเอว25ก็ใส่ไซส์นี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะหาเกล็ดเท่าๆกันเลยค่ะ เกล็ดห่างนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะมีบอกนะคะ ก็วิธีการทำก็คือมีสอนละเอียดบอกทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รักผ้าไหมไม่อยากตัดผ้าทิ้งเลยเนี่ยขอบเขิบอะไรเนี่ยคือใช้ไม่ต้องมีการรอยต่อเลยนะคะเนี่ยไม่มีรอยต่อเลยนะเนี่ยทุกอย่างพับหมดเลยค่ะ แต่ว่าเราจะพับหลบยังไงให้เอวมันมองดูเป็นแบบกระชับแบบนี้นะคะ เป็นมองดูเป็นแบบไม่ทื่อๆนะ ทีนี้ในคลิปนี้มีบอกนะคะ ก็มันเป็นกระโปรงที่ใส่ได้ทั้งแม่ลูกหรือใครจะใส่ก็ได้ เพราะอย่างที่บอกอะคือเขาไม่อยากทำที่เป็นไซส์แบบตายตัวเวลาใส่มันนุ่งยากค่ะ อันนี้นะคะ ก็เขามีตัวอย่างให้อ้อยดูค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็อ้อยก็ทำไปเซตที่แล้ว3ตัวค่ะ เคยลงคลิปนะคะ ก็ตามดูได้ย้อนดูได้อยากดูคลิปไหนหรืออะไรก็ได้นะคะ ก็ ส่วนสำหรับคลิปหน้าจะเป็นสีนี้ค่ะ เป็นเย็บแบบนี้เหมือนกันนะ เจ้าเดียวกันอ้อยก็จะให้เลือกว่าถ้าไม่ชอบสีนี้อยากดูสีนี้ก็ได้ เพราะว่าความชัดเจนของแต่ละคลิปมันก็ไม่เหมือนกันเนาะค่ะ ก็อยากรู้ว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรทำง่ายมากๆจ้ะเข้าไปดูได้เลยค่ะ ตัวนี้อ้อยก็เนี่ยค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ผ้าถุงมาเราก็ต้องดูก่อนค่ะว่าลายเนี่ยคือลายอะไรนะคะ อย่างเช่นเนี่ย มันมีลายเนี่ยแบบก่อนที่จะตัดเย็บทุกครั้งอ่ะดูลายที่เขาทอมาด้วยค่ะว่า มันมีหางมีหัวอะไรไหมตัวนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าขามันอยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งๆที่มันมีอยู่แค่2ตัวเองนะทั้งผืนอ่ะ เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้มองนะเนี่ยพอมองแล้วอ๋อมันมี2จุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่าฝั่งนี้ต้องเป็นด้านชาย เพราะว่าเนี่ยขาเขาอยู่ตรงนี้ไงเราก็ดูให้ดีก่อนนะคะ เมื่อเราดูดีแล้วเราก็ต้องดูว่าอันไหนเป็นหน้าเป็นหลังค่ะ เราก็ดูก่อนนะคะ ว่าอันไหนเป็นหน้าเป็นหลังนะก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันมีรอยเย็บของเดิมอยู่มันอยู่แล้ว แต่ว่าเราอ้อยจะไม่ใช้อันนี้เพราะว่าเขาเย็บมาไม่สวยค่ะ คือมันไม่เสมอกันนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะมาพับเย็บใหม่เป็นครึ่งนิ้วนะคะ แล้วตรงนี้เราจะตัดเป็นสายออกมาเหมือนกับปิกกี้เนี้ยสายครึ่งนิ้วอะค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะตัดทิ้งตรงเนี้ย ฝั่งละ2นิ้วนะคะ ฝั่งละ1นิ้ว ฝั่งละ1นิ้วนะคะ เราก็พับแล้วเราก็เย็บอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วค่ะ เดี๋ยวอ้อยตัดออกนะคะ หรือว่าใครจะตัดฝั่งเดียวก็ได้นะ แต่สำหรับอ้อยถ้าตัดฝั่งเดียวมันได้2นิ้วไง แล้วมันเฉียดตรงนี้ไง คือเราต้องการให้โชว์ลายตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็น ส่วนมากเขาจะป้ายขวาทับซ้ายนะคะ เราก็จะถูกหายไปนิดเดียว ก่อนที่จะทำอะไรทุกครั้งเราต้องดูลายดีๆนะคะ ว่าลายเนี่ยเขาทอมาอย่างสวยนะคะ เราอย่าไปทำของเขาเสียหายเท่านั้นเองนะคะ สรุปว่าเดี๋ยวอ้อยตัดตรงนี้ออกนะคะ ชิ้นละ1นิ้วค่ะ บนล่างนะคะ แล้วที่เหลือเราจะพับเย็บอีก มันก็จะเฉียดเนี่ย พออะไรเสร็จแล้วนะมันจะมาใกล้เคียงกับลายนี้ค่ะ โดยที่ลายเนี้ยมันจะไม่กุด มันจะไม่อยู่อย่างนี้ นี่มันจะไม่อยู่อย่างนี้มันอย่างเงี้ยมันมองดูกุดเกินไปมันไม่สวยค่ะมันต้องมีพื้นให้เรามองดูเป็นแบบ มองดูแบบสวยอะค่ะเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้นี้เราที่อ้อยไว้ความยาวไว้ก็คือยาว35นะคะเราก็วัดมาค่ะ จากชายนะคะ วัดขึ้นมา35ค่ะเนี่ยนะคะวัดขึ้นมาเลยชายของเขาเนี่ยของเดิมเลยค่ะเราไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ35ครึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย35ครึ่งตรงนี้อยู่นะตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ขีดชอล์กมันค่ะขีดชอล์กมันได้ตามเนี้ยนะคะ ตามเนี่ย35ครึ่งเนี่ยก็ขีดยาวมันเลยค่ะเนี่ยยาวมันก็จะได้เส้นนี้นะคะ หลังจากนั้น อ้อยจะไปรีดมันค่ะรีดมันลงนะเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าเขาไม่ให้ตัดเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ้อยจะมาพับอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนขีดเกล็ดนะคะก็คืออันดับแรกนะก่อนที่เราจะไปรีดพับตรงนี้เราตัดตรงนี้ออกมาก่อนเพราะว่าสายมันจะได้ยาวๆนะคะ ตัดออกมาก่อนเลยนะคะ ประมาณชิ้นละ1นิ้วค่ะ ประมาณชิ้นละ1นิ้วนะ ตัดออกมาเป็นเย็บสายค่ะ แล้วตรงนี้เราก็ที่ว่าเขาเย็บอยู่หน่อยเราก็ไปล็อกมันจะได้มีพื้นที่หน่อย นี่นะคะเราประหยัดผ้าให้มากที่สุดเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าไม่ให้เขาเสียเลยค่ะ เนี่ย1นิ้วนะคะก็เดี๋ยวเราไป เย็บเป็นสายอยู่ที่ครึ่งนิ้วค่ะ เผื่อไป1นิ้วนะคะ นี่จ้าขีดป้าย ตัดเลยค่ะตัดเส้น1นิ้วเลยนะคะเนี่ยจับริมมันให้นี่ ให้เสมอกันเราก็ตัดออกมาเลย จับให้เสมอ เดี๋ยวอ้อยจะไปพับเย็บฝั่งเนี้ยทั้งยังไงเดี๋ยวติ๊กไว้ก่อนนะ ติ๊กไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นด้านในนะคะเราจะได้ไม่ต้องมาส่องทีหลังนะคะคือพอเราไอ้นี่แล้วอะเราก็ทำสัญลักษณ์ว่านี่มันในนะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งส่องมันโอ้ยนี่มันหน้ามันหลังอะไรเงี้ยเพราะว่าผ้าไหมอะมันคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าผ้าไหมอะเวลาถ้ามีขุยเยอะๆมันจะอยู่ด้านในอะไรที่เป็นขุยเยอะๆนะคะ เดี๋ยวอ้อยไปพับเย็บตรงนี้นะคะพับเย็บตรงนี้ครึ่งนิ้วนะอันนี้ไม่ได้ให้ดูเนาะก็คือให้รู้ว่าพับเย็บครึ่งนิ้วค่ะทั้งซ้ายขวาเลยนะแล้วอ้อยจะไปรีดตรงนี้มันเป็นแนวไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาสอนขีดเกล็ดใน ตอนต่อไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่อ้อยไปเย็บมาแล้วนะคะ ก็จะเย็บแบบนี้นะคะ นี่เย็บแบบนี้นะ ประมาณ1 เซนนะคะ นี่พับเย็บแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะสองด้านทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราก็รีดตามเนี่ย ตามความยาว 35 ครึ่งของผ้าถุงตัวนี้นะคะ เราก็รีดขึ้นมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาขีดเกล็ดกันค่ะ อ้อยมีขีดมาเป็นบางส่วนแล้วนะคะ ตรงนี้คือขวาทับซ้ายนะคะ ก็คือเราจะเริ่มจากด้านที่โชว์ก่อนนะคะ ก็คือด้านนี้นะเดี๋ยวกลับขึ้นลงมานะคะ กลับลงมาเลย มันจะเป็นแบบนี้ ก็อย่างที่บอกว่าอะไรที่มัน ก็อย่างที่บอกว่าอะไรที่มัน ไม่มีไซส์หมายถึง คือเขาใส่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกอย่างที่บอกแหละคือเราไม่ต้องกะตำแหน่งของเกล็ดนะคะ ก็คือขีดไปเท่าๆกันเลยค่ะ อย่างตัวนี้อ้อยกำหนดอยู่ที่ประมาณ6 นิ้วค่ะ ก็คือวัดจากริมเนี่ยมา6 นิ้วนะคะ วัดไป6 นิ้ว แล้วก็ขีดเกล็ดใหญ่1 นิ้ว แล้วก็ยาว5 นิ้วครึ่ง เราก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะ คือทำเนี่ยตรงนี้พอได้ตรงนี้1เกล็ดใช่ไหมแล้วก็วัดมา6 นิ้ว แล้วก็ขีดใหญ่เกล็ดใหญ่1 นิ้ว แล้วก็เกล็ดยาว5 นิ้วครึ่ง ก็ทำอย่างเงี้ยเรื่อยไปอะค่ะ เป็นระยะระยะสรุปแล้วตรงเนี้ยช่วงเนี้ยเนี่ย ช่วงเนี้ยมันจะห่างกัน6 นิ้วนะคะ ห่าง6 นิ้วเท่าๆกันหมดเลยค่ะ เราก็ไล่ไปไล่ไปนะคะหลังจากนั้นมันเหลืออยู่2-3เกล็ดที่อ้อยจะขีดให้ดูนะคะ นี่หลังจากนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาขีดให้ดูนะ ที่เหลือ ว่าวิธีการขีด เข้าใจแล้วนะคะ นี่ เวลาเราวัดเราก็วัดจากเนี่ยเส้นที่เราสันทบไว้เนี่ยค่ะ ที่วางสันทบไว้เนี่ยนะคะ เนี่ยวัดออกมาค่ะ6 นิ้วนะคะ วัดถอยออกมาเลย6 นิ้ว ติ๊กไว้ แล้วก็วัดยื่นออกไปครึ่ง1 นิ้ว แล้วก็แบ่งครึ่งครึ่งแล้วก็วัดออกไป ค่ะนี่นะคะ จากเส้นนี้นะคะ วัดออกมา6 นิ้ว แล้วก็วัดออกไปอีก1 นิ้ว นี่คือเกล็ดนะคะ วัดออกไป1 นิ้วแล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ คือครึ่งนิ้วตรงนี้นะ แล้วเราก็ขีดยาวค่ะ ขีดยาวไปนะคะ นี่ขีดตั้งฉากเนี่ยตั้งฉากแบบนี้ค่ะ ขีดตั้งฉากแบบนี้นะคะ แล้วก็เกล็ดยาว5 นิ้วครึ่ง เราก็ขีดมาที่ตรงครึ่งนิ้วที่เราเนี่ยขีดตรงหัวไว้นี่ หลังจากนั้นเราก็ขีดวัดออกไปอีกค่ะ6 นิ้วนะคะ จากเนี่ยจากข้างตรงนี้นะของเนี่ยนะคะ วัดถอยออกไปเรื่อยๆค่ะ ถอยออกไป6 นิ้วแล้วก็วัดยื่นออกไป1 นิ้ว แล้วก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง เอาเส้นครึ่งนิ้ว คือเราต้องการมีเส้นกลางนั่นเองนะคะ แล้วเราก็วัดยาว5 นิ้วครึ่ง เกล็ดยาว5 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ขีดมานี่ แล้วทีนี้มันจะมีเส้นที่ว่าเราเวลาเราพับน่ะ เราต้องการให้มันพอดี เพราะว่า ผ้าถุงตัวนี้ไม่มีขอบหลบ คือมันจะหลบขอบในตัวนะคะ คืออย่างที่บอกว่าเจ้าของไม่ให้ตัดผ้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเลยก็เลยต้องทำวิธีนี้นะคะ ก็คือพับรีดพับลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กะตำแหน่งตรงนี้เวลาเราพับเย็บอ่ะมันจะเหลือหรือมันก็จะตึง เพราะฉะนั้นเราต้องเนี่ยจากเนี้ยพับลงไปค่ะ พับลงไปนะคะแล้วตรงเนี้ยเกล็ดตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยมันตกตรงไหนเราก็ติ๊กออกมาค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ2จุดนะคะแล้วเราก็ขีดเส้นกลางเนี่ยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยค่ะแล้วเราก็ขีดเป็นแบบนี้ นี่มาเฉียงตรงเนี้ยที่ว่าตรงเนี้ยมันจะเล็กเท่าตรงนี้ไงเนี่ยเท่าตรงเนี้ยนะ ตรงนี้ทำเหมือนกันนะคะขีดวัดขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นเราก็พับลงไปเอาเส้นกลางให้ตรงกันแล้วก็ติ๊กอีตรงเนี่ยของเกล็ดเนี่ยตำแหน่งของเกล็ดเนี่ยตรงเนี้ย มันก็จะเรียวๆค่ะช่วงเนี้ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นนะคะเนี่ยก็คือเกล็ดช่วงเนี้ย กับช่วงเนี้ยมันจะเท่ากันนะคะเวลาเราพับเย็บอ่ะมันจะได้พอดีนะคะนี่ เห็นไหมอ้อยทำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะมองเห็นชัดนะคะแล้วเวลาเราเย็บทีเนี้ยมันก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเราขีดได้คือมันสุดแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ถึง6 นิ้วก็ปล่อยมันไปเพราะว่ามันอยู่ด้านในนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ มาเย็บกันค่ะเวลาการเย็บเกล็ดแล้วนะคะดูดีๆนะ เป็นแบบนี้อย่างที่บอกเราจับเลยจับ เดี๋ยวเอานี้ก่อนนี่ที่อันนี้เดี๋ยวงงเหลืออีก3เกล็ดนะคะเดี๋ยวจะมาเย็บโชว์ให้ดูนะคะ นี่มันจะจางแล้วก็ติ๊กมันซะหน่อยเดี๋ยวมันจะหายไปซะ ตรงนี้นะคะปลายเกล็ดเราจับเลยค่ะจับเส้นกลางนะคะแล้วก็เย็บค่ะเย็บตามเส้นของเราเนี่ยที่มันเป็นฝั่งที่เราขีดไปเนี่ยค่ะโดยที่ถ้าเราจับเส้นกลางตรงแล้วนะ ถ้าเราจับเส้นกลางตรงแล้วนะสองฝั่งเนี่ยที่เราขีดไว้มันจะตรงกันค่ะเวลาเราเย็บเราก็เริ่มจากตรงนี้นะคะเริ่มเลยค่ะเริ่มมาแล้วมาถึงตรงนี้มันจะเป็นช่วงที่ว่าใหญ่หน่อยเราก็เนี่ยเราก็เลี้ยวมันนะคะเลี้ยวให้ดีๆนะเป็นแบบนี้แล้วก็มาแล้วก็เลี้ยวหายมาตรงปลายเกล็ดเนี่ยค่ะมาดูเลย ย้ำสักนิดนึงแล้วก็เย็บมาค่ะ พอถึงรอยต่อตรงเอวนี่แล้วก็ปักเข็มไว้ ปักเข็มหยุดนะคะแล้วก็ แล้วก็บิดผ้านิดนึงเพื่อให้มันจะได้มาตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้แล้วก็เราก็กรีดให้ดีเส้นกลางตรงนะแล้วเราก็มาค่ะ แล้วก็เลี้ยวหายมาเลยนะคะ เลี้ยวหายมาแล้วก็ปล่อยไว้สักประมาณเนี่ย 3-4 นิ้วเนี่ยค่ะเอาไว้ผูกนะคะเนี่ยเราก็จะได้เป็นแบบนี้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ย มันจะเป็นขุยๆอะไรเนี่ยอ๋อใส่เศษของผ้าไหมหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะ นี่เราได้แล้ว1เกล็ดเห็นนะมันก็จะเป็นแบบนี้เวลาเราพลิกมาเนี่ยมันก็จะพอดีค่ะนี่มันก็จะอย่างเงี้ยมองดูไม่ตึงไม่รั้งเพราะว่าเรากะตำแหน่งตรงนี้ไว้แล้วไงว่าช่วงปลายตรงเนี้ยกับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงกันนะคะ มาอีกดูอีก นี่นะคะทำเหมือนเดิมนะจับ กลางนี่นะ แล้วก็นี่ค่ะอย่างที่บอกนะ ตรงนี้มันเหมือนจะหายแล้วปลายมันชัดๆชัดๆจับมาเลย ย้ำหัวหน่อยนึงเอาริมผ้าให้ตรงนะข้างบนเนี่ย มา แล้วก็มาถึงตรงเอวหยุดแล้วก็แบบบิดผ้านิดนึง แล้วก็นี่มานี่ค่ะ แล้วก็เลี้ยวหายมาเลย เลี้ยวหายมาแล้วก็เนี่ยตัดมัน 3-4 นิ้วเหลือ 3-4 นิ้วนะคะเหลืออีกอันนึงนี่ตรงนี้ เอาเหลือชัดๆไว้ให้ดูค่ะ นี่ก็จะหายแล้วเนี่ย ติ๊กไว้ เข้มๆไปเลยไม่เป็นไรนะเพราะว่าช็อกมันเป็นสีเหลืองไง นี่นะคะเส้นกลางนะ ย้ำนิดนึงหัวเนี่ย ก็มาอ้าวถึงตรงเอวขยับ ปักเข็มแล้วก็บิดผ้านิดนึงเพื่อให้เราจะได้เลี้ยวหายมาตรงนี้ได้ง่ายๆนะคะ นี่ได้แล้วจ้า นี่ครบแล้วนะคะ ครบแล้วค่ะเดี๋ยวอ้อยไปรีดเกล็ดนะคะการรีดเกล็ดนี่จะปัดตามไหนก็ตามอัธยาศัยเลยนะเพราะอย่างที่บอกมันไม่มีตำแหน่งอะไรไงทุกอย่างมันเท่ากันนะคะรีดไปได้ตามนี้เลยนะเดี๋ยวอ้อยไปรีดนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูไอ้เส้นนี้ก่อนเนี่ย เส้นนี้อ่ะ เส้นไส้ไก่เราว่าตอนที่ตัดมัน1 นิ้วอ่ะขอโทษนะที่บอกผิดเพราะว่าอ้อยตัด1 นิ้วก็จริงแต่ว่าอ้อยมันเลาะอีตรงที่ว่าเขาเย็บไงมันเลยเหลือประมาณนิ้วครึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆตัดหรือว่าถ้าทุกคนตัดอ่ะอาจจะได้มากกว่านิ้วครึ่งหรือนิ้ว3ก็ได้นะเวลาเรามาเย็บมันจะได้ ไม่กระเบียดกระเสียนมากนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวอ้อยจะมาเย็บให้ดูนะ เนี่ยอ้อยเย็บมาแล้วเส้นหนึ่งอันนี้มันก็จะน้อยๆเย็บแล้วเหลือประมาณ1 เซนเพราะความที่ผ้ามันเจียดไง ถ้าทุกคนจะตัดก็คือเอาสักประมาณนิ้ว3กระเบียดน่ะแล้วเราก็เย็บเนี่ยค่ะ โดยเอาตีนผีเป็นเกณฑ์เลยนะคะจากริมเนี่ยจับผ้ามันอย่างนี้เลย ไม่ต้องอะไรมาก นี่ค่ะตีนผีเป็นเกณฑ์เลยเนี่ย แล้วก็จับเนี่ยจับสองริมเนี่ยให้ตรงกันค่ะ เย็บใส่ไกธรรมดาไม่ต้องอะไรมากนะ เนี่ยเย็บไปค่ะ เย็บกะตีนผีไปจับริมผ้าชนกันแล้วก็เย็บหางตีนผีเอาริมผ้าชิดตีนผีเลยค่ะจ้าแล้วก็ปล่อย ตรงนี้เราก็ เย็บปิดไปเลยไปก็ได้นะเนี่ยเราก็เย็บปิดไปค่ะเอาพอเหลือตีนผีเราก็เย็บย้ำมัน ย้ำเนี่ยค่ะเนี่ยตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาไอ้นี่กัน เนี่ยเดี๋ยวอ้อยจะไอ้นี่เลยใช้ตะเกียบหรืออะไรก็ได้นะหรือว่าทุกทีใช้ไม้ลูกชิ้นมันจะง่ายนะเดี๋ยวนี่ตอนนี้อ้อยเอาตะเกียบมันจะคับหน่อย เพราะว่ารูมันเล็กไงมันเป็นแบบว่ามันไม่ได้ครึ่งนิ้วหรอกเนี่ย มันนี่นะ เดี๋ยวอะไรนะเราใช้ตะเกียบก่อนนะ ใช้ตะเกียบเนี่ยค่ะดันเนี่ยตรงไอ้ที่เราปิดมันเนี่ยเราก็ดันผ้ามันเข้าไป ไม่ต้องใช้คงใช้เข็มหรือว่ามีหงมีหางอะไรทั้งนั้นแหละเนี่ยเอาก็ใช้อย่างเงี้ยนะคะ ไปอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าใช้ไม้ลูกชิ้นอ่ะมันจะเล็กไง เนี่ยนี้มันหาไม่เจอไงหายไปหมด เนี่ยค่ะตรงนี้เราก็รูดมาเลยรูดมาที่ปลายเลยนะเนี่ยเห็นปะ รูดมาเลยอย่างเงี้ย ตรงนี้มันใกล้จะถึงเราก็รูดไปรูดให้มันจนพ้นอ่ะให้จนพ้นด้ามข้างล่างเนี่ยรูดมาค่อยๆรูดนะอย่าไปปล่อยให้มันแน่นมากตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันรูดไม่ออกค่ะ เนี่ยค่อยๆถัดไปเรื่อยๆนะคะนี่มันก็จะฟึบฟึบเห็นปะ ง่ายอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไอ้เส้นใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องไปใส่ดงใส่อะไรนะ ไปใช้แบบได้กลับหรอกมันเสียเวลา ทำยาก เนี่ยตรงนี้เราก็ถอยมันออกค่ะ เนี่ยตรงนี้พอมาดันมาสุดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นที่เราเย็บปิดไปเนี่ยนะคะแล้วก็ดึงแล้วก็ดันเนี่ยตะเกียบออก ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเอาไปรีดนะไปรีดพร้อมกันนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาพับหลบขอบแล้วก็ใส่ตีนเนี่ยอันเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะ ค่ะหลังจากที่อ้อยไปรีดมาแล้วนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เรารีดพับลงมานะคะรีดเกล็ดแล้วเราก็รีดตรงสันทบที่ว่าเรารีดของเดิมเนี่ยก็รีดลงไปให้ได้เหมือนเดิมนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะทีนี้เราก็จะวัดค่ะ วัด เพราะว่าอย่างที่บอกว่าขอบเขาไม่ให้ทิ้งไงแล้วทีนี้ขอบมันประมาณ2 นิ้วครึ่งนะที่เหลือผ้าเนี่ยค่ะเราก็พับเย็บอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วนะคะอ้อยก็ติ๊ก2 นิ้วเลยค่ะ สีนี้หน่อย สีนี้มันมองไม่เห็น นี่ค่ะก็จะติ๊กแบบนี้นะคะก็วัดจากบนลงล่างนะคะ วัดจากบนลงล่าง2 นิ้วนะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ขีดตรงถึงกันค่ะ ขีดตรงถึงกันนะคะนี่อ้อยทำมาแล้วบางส่วนนะเพื่อให้คลิปมันเร็วขึ้นเนาะ ก็จะมาให้ดูว่าที่เหลือว่ามันเป็นแบบนี้ก็ขีดไปอย่างเงี้ยค่ะ2 นิ้ว2 นิ้วตลอดทั้งผืนนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่พอดีอย่างที่บอกอะไรบางทีอ่ะมันตึงมันล้างเพราะความที่เราเย็บเกล็ดบางทีมันไม่ตรงเส้นเป๊ะไงเราก็สามารถที่จะเลาะตรงนี้เอาออกได้นะหรือว่าถ้าตรงนี้มันเหลือเราก็เย็บเพิ่มขึ้นไปได้ค่ะตรงนี้อย่างอ้อยตรงนี้อ้อยก็เลาะเห็นปะเลาะเพิ่มไปหน่อยจนขาดเลยเนี่ยหน่อยไงแต่ไม่เป็นไรรอยพับรอยขาดก็จะอยู่ข้างในไอ้ที่ว่าเราเลาะนะ คือบางทีอ่ะมันไม่เป๊ะอ่ะมันนิดนึงอ่ะเราก็ไม่ให้มันตึงมาล้างนะคะเราต้องไล่ให้มันเรียบนะอย่างที่บอกอะเกล็ดตรงนี้ถ้าเราเย็บแล้วมันตึงเกินไปเราก็แค่เลาะปล่อยมันเท่านั้นเองนะคะเย็บใหม่แล้วก็ปล่อยมันนะนี่ค่ะ นี่อ้อยก็ทำอยู่ที่ประมาณ นี่เกล็ดนิดๆหนึ่งเกล็ดนิดๆหนึ่งมันจะได้ไม่งั้นอะมันตึงมาอย่างนี้เลยไงมันล้างค่ะไม่ได้นะคะก็เนี่ยมันก็จะมองดูโอบไปในตัวมันเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ 2 นิ้ว 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ขีดตรงถึงกันก่อนจ้า แล้วก็พับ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  นี่นะคะ อ้อยก็จะพับต่อจากเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นด้านโชว์เนาะที่อ้อยทำไว้เนี่ยอ้อยก็พับไปแล้วค่ะ นี่พับเนี่ย แล้วเวลาเย็บเราก็เย็บเนี่ย ชิดริมนี่เลยค่ะ เรามาพับต่อเลยนะคะ พับต่อเลยนะ แล้วก็พับไปเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกมันก็จะโอบของมันไปตามเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราเย็บเกล็ดแบบว่าให้มันพอดีแล้วอะ นี่ก็กัดไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปเย็บให้ดูนะ การเกะกดนะคะ โอ้ยถ่ายตอนกลางคืนนะเนี่ยมองเห็นกันดีไหม เดี๋ยวมีอีกตัวนะ ดูกันไป เพราะว่า มันตอนกลางคืนไม่รู้แสงมันพอหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งอีกตัวเดี๋ยวอ้อยจะทำให้ดูพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวทำงานอื่นรอไประหว่างที่เนี่ย เพราะว่าจะดูวอลเลย์บอลด้วยวันนี้ เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คืนนี้ว่าจะตัดต่อคลิปนั่นแหละ แล้วก็ปล่อยให้ทุกคนดู เช้าวันที่5นะ น่าจะได้ดูกัน6 โมงเช้านะคะ อ้อยจะเดี๋ยวนี้พยายามจะลงคลิปให้ได้ค่ะ6 โมงเช้าเนี่ยอ้อยก็จะลงตั้งเวลาไว้นะคะ ก็ถ้าใครสะดวกก็ลองเข้าไปดูหน้าช่องได้เลยค่ะ เพราะว่าพยายามจะลงคลิปให้ได้บ่อยๆค่ะ จะได้หลากหลายนะคะผ้าถุง เพราะว่ายังมีอีกนะผ้าถุงอ่ะ ยังมีทำแบบนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีสำเร็จรูปอีก2ตัว เดี๋ยวก็จะลงแบบรัวๆเลย ต้องขยันหน่อยละ <laughs> นะคะ นี่นะ เดี๋ยวไปเย็บค่ะ ส่วนสำหรับเกล็ดตรงนี้เดี๋ยวอ้อยไปดึงให้ดูตรงนู้นเนาะที่ผูกเกล็ดน่ะ นอกนั้นอ้อยผูกไว้หมดแล้วค่ะ เหลือ2อันนี้เดี๋ยวอ้อยไปผูกให้ดูชัดๆ แบบซูมกล้องให้ใกล้ๆหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวอ้อยไปเย็บที่จักรนะคะ ก็เย็บตามเส้นนี่เลยค่ะ นี่เราก็มีสาย เดี๋ยวก็จะใส่สายยัดเข้าไปตรงนี้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวเย็บก็เสร็จแล้วค่ะ นี่จ้าทุกคนเห็นดีไหมคะเนี่ย พยายามแล้วนะ ตรงนี้อยู่นี่ อย่างที่บอกเดี๋ยวอ้อยจะมาผูกปลายเกล็ดให้ดูนะคะ นี่ค่ะปลายเกล็ดมันเป็นแบบนี้ไง นี่เดี๋ยวจะผูกให้ดูชัดๆนะคะเวลาเราเย็บน่ะ คือไม่ย้ำนะคะ เกลียดมากเลยใครทำงานแล้วย้ำมาแล้วให้อ้อยล้อเนี่ย เวลาแก้งานน่ะ โอ้ยไม่อยากจะล้อเลย มันขาดนะ ไม่ต้องเอานะ หรือถ้าใครอยากย้ำก็แล้วแต่ <laughs> บอกไว้ นี่แค่ของอ้อยวิธีของอ้อยเอง เนี่ยค่ะลืมบอกเลยดูไปนะ เนี่ยแค่เนี้ย แล้วทีนี้เราจะมาเย็บนะคะ เนี่ยเย็บนะ ก็คือเนี่ยเย็บชิดริมอย่างเงี้ยนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นก็ต้องเห็นแหละ พอแล้ว โอ้ยร้อนร้อน นี่นะดึงดีๆปล่อยค่ะ เย็บย้ำสักนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ อะไรที่เราเริ่มต้นเนี่ยต้องย้ำตลอดนะคะ ป้าย เห็นไหมดีไหมเนี่ยตามเนี้ยเนาะ เนี่ยค่ะ น่าจะดีอยู่นะ เนี่ยค่ะ ชิดริมๆไป เราก็เลือกได้ที่มันมีนะ เป็นผ้าถุงที่ได้ใส่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยอะ สวยอะเวลาใส่พันๆเด็กวัยรุ่นอะ เด็กวัยรุ่นสมัยนี้เขาก็ชอบใส่ผ้าไทยผ้าไหมแท้ๆกันอย่างนี้นะคะ ใส่กับเสื้อขอบอะเก๋ดีอะ ทำไมอะประเทศเรานี่ วัฒนธรรมสวยงามจะตายเนาะ ดูสาวลาวเขาใส่อย่างน่ารักเลยอะเขานุ่งแบบว่าเลยเข่าอะ แล้วคนนี้เขาก็สวยสวยนะลูกสาวเขาสวยมากเลยอะแม่ก็สวย แล้ว เขาก็จะใส่สลับกันน่ารักดีอะ เฉพาะทำแบบนี้ก็5 ตัวแล้วเนี่ย ดูไปดูไป เห็นไม่เห็นไม่รู้ล่ะ <laughs> โอ้ย ทำคลิปก็แบบทุลักทุเลมากเลย ไป ถ้าเรากะพอดีมันก็จะไม่ตึงไม่รั้งแบบนี้แหละนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไม่พอดีเราก็ปล่อยเกล็ดมานะคะ การเย็บครั้งแรกอ่ะมันไม่ลื่นปื๊ดหรอก เพราะกว่าจะได้ลื่นนี่ก็โอ้ยนาน มือมันไม่ไปหรอกแรกๆอ่ะ อะไรทำอะไรก็เหมือนจะผิดไปหมดอ่ะ พอเป็นแล้วนะทำอะไรก็ถูกไปหมดอ่ะ นี่จ้ะถูกแล้วค่ะ นี่จ้ะเสร็จแล้วค่ะพูดผิด นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาใส่สายตรงนี้ตรงรูข้างบนนี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้มันอยู่ด้านใน เราอันที่ขี้เหร่ไว้ก่อน อันนี้รู้สึกสวยกว่า เดี๋ยว อ๋อ อันนี้สวยกว่า เอาไว้โชว์อันนี้ นี่นะ อันนี้มันเป็นด้านในด้านที่อยู่ด้านซ้ายนะ เราก็ยัดค่ะ นี่อันนี้ที่เราเย็บกลับแล้วเราก็ปล่อยมันไว้นะ ไม่ต้องไปนี่เนี่ย ก็คือเราไม่ต้องไอ้นี่หรอกแบบเนี่ยตรงนี้เราติด เราก็เอาด้านที่มันเนี่ย ที่มันเป็นแบบยุ่ยๆอย่างเงี้ยยัดเข้าไป ยัดเข้าไปตรงบนนะคะ ยัดเข้าไปแล้วก็เย็บปิดรูเลยจ้า เนี่ยเย็บกดริมตรงนี้เลย ตรงรูของมันเนี่ย ย้ำเลย นี่เพราะสายเขาใช้เนี่ย เวลาผูกเขาก็ผูกรอบเอวไง ผูกแบบอ้อมเอวเอาอะ เนี่ย สายก็ความยาวเท่าหนึ่งหน้าผ้าของผ้าถุงนั่นแหละค่ะ คือความยาวของผ้าถุงแล้วนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะจ๊ะ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ได้ ลุยหมดเลยเนี่ย ใส่เข้าไปจ้า ดูดีๆนะคะ ด้านที่เราไอ้นี่ไว้แล้ว เราเย็บล็อกไว้แล้วแล้วนี่เราเอาด้านที่มันเนี่ยอย่างเงี้ย ยัดเข้าไป จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูตอนต้นคลิปทีเดียวนะ นี่ก็คือเนี่ยจบตรงนี้เลยนะ เนี่ยดูตรงเนี้ย ปิดรูปิดรูไปอันเนี้ยประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวตรงนี้อ้อยรอให้มันดีๆหน่อย ก็คือให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนต้นคลิปนะ เดี๋ยวไปรีดแล้วก็ดู ตอนแนะนำตอนต้นคลิปนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับใครที่อยากดูการเย็บเกล็ดนะ ครั้งที่แล้วอ้อยไม่ได้เย็บให้ดูไง เพราะเห็นว่ามันง่ายๆไงอ่ะบางคนเขาก็อยากดูทุกขั้นตอนเลยเนาะจ้ะก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีแบบนี้นะ เป็นสีแดง สีแดงแบบนี้เลย นี่ค่ะผ้าไหมเหมือนกันนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์เอออันนี้สีแจ่มอะ เนาะน่าทำปะเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ